สรุปทุกมาตรการคลังเคลียร์ชัดเงินเยียวยาได้สามเดือนหรือหกเดือน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับเราอีกแล้วนะคะวันนี้ทางเราก็จะมาแชร์ข่าวสารทางด้านมาตรการเยียวยานะคะและก่อนที่จะไปฟังข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะสรุปทุกมาตรการคลังเคลียร์ชัดเงินเยียวยาได้สามเดือนหรือหกเดือนคลังแจ้งเปลี่ยนสถานะเงินเยียวยาวันนี้อีกรอบตอบชัดเงินเยียวยาวันนี้อีกรอบตอบชัดเงินเยียวยาได้สามเดือนหรือหกเดือน เตือนรักษาสิทธิรีบอุทธรณ์ก่อนหมดเวลาพร้อมเคาะความช่วยเหลือ เก้าล้านคนล็อตสุดท้าย มาตรการช่วยเหลือประชาชนจากผลกระทบของสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นมาตรการรับเงินเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกันหรือมาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยาเกษตรกร รวมทั้งมาตรการเยียวยาอื่นๆจากภาครัฐที่ออกมาในช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของหลายๆโครงการกันแล้วคำถามสำคัญที่เกิดขึ้นในใจของประชาชนวันนี้ก็คือมาตรการต่างๆจากคลังจะถูกต่อเวลาไปอีกหรือไม่หรือเงินเยียวยา ได้สามเดือนหรือหกเดือนกันแน่อันที่จริงนั้นเรื่องมาตรการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อเนื่องสามเดือนโดยโครงการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันที่ดำเนินการคัดกรอง และจ่ายเงินผ่านระบบอย่างต่อเนื่อง จนถึงวันนี้นั้นด้านนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่ากระทรวงการคลัง ยังยืนยันจ่ายเงินให้กลุ่มอาชีพอิสระ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลาสามเดือน จนถึงเดือนมิถุนายนนี้และคงจะไม่ขยายออกไปอีกคำยืนยันจากรมว.คลังนอกจากจะเป็นการเคลียร์ประเด็นเงินเยียวยาได้สามเดือนหรือหกเดือนแล้วยังมีการให้รายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดตั้งทีมเราไม่ทิ้งกันเพื่อติดตามสำรวจและรับทราบความเดือดร้อน ทั้งนี้หลังจากที่กระทรวงการคลังได้ข้อมูลเร่งเยียวยาฟื้นฟูคืนอาชีพคืนรายได้ให้กับประชาชนตลอดจนออกมาตรการเพิ่มเติมความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างฐานราก ทางเศรษฐกิจของประเทศหลังจากนี้อีกด้วย สำหรับความคืบหน้าของมาตรการรับเงินเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกัน นอกจากคำถามที่ว่าเงินเยียวยาได้ สาม เดือนหรือ หก เดือนล่าสุด ผู้ผ่านเกณฑ์ที่ผ่านการตรวจสอบสถานะเงินเยียวยา และเปลี่ยนสถานะระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม กระทรวงการคลังโอนเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ภายในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้ ซึ่งผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาสามารถตรวจสอบสถานะโอนเงินเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ส่วนโครงการช่วยเหลือเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิเงินเยียวยาเกษตรกร รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ขณะนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ได้ดำเนินการโอนเงินอย่างต่อเนื่อง ถึงช่วงสุดท้ายของมาตรการแล้ว ล่าสุดธกส ได้โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรแล้วทั้งสิ้น เจ็ดล้านหนึ่งแสนสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ราย รวมเป็นเงิน สามหมื่นห้าพัน ห้าร้อยสิบแปด ล้านบาทนะคะ ส่วนเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม ธนาคารจะเร่งโอนเงินให้แล้วเสร็จภายในต้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ส่วนเกษตรกรที่ยังไม่สำเร็จ สิ้นขั้นตอนการขึ้นทะเบียนนั้นจะได้รับเงินครั้งเดียวนะคะ เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกสาม นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกร ที่ได้ขึ้นทะเบียนโครงการช่วยเหลือเยียวยาตรวจสอบสิทธิเยียวยาเกษตรกรแต่ยังไม่ได้รับสิทธิเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สามารถ ดำเนินการอุทธรณ์ได้แล้ว จนถึงวันศุกร์นี้นะคะ วันที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกสาม เท่านั้นนะคะ ขณะเดียวกันในการประชุมคณะ กรรมการเยียวยาผลกระทบของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา ได้พิจารณาการเยียวยากลุ่มประชาชนที่ยังตกหล่น พบว่ามีอยู่ราว เก้า ล้านคน ซึ่งเป็นล็อตสุดท้ายที่จะเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองเพื่อพิจารณาเยียวยา โดยกลุ่มตกหล่นที่คลังได้ทำการพิจารณาเงินเยียวยาใน ที่ประชุม เก้า ล้านราย สามารถแบ่งออกเป็น หนึ่ง กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านคน สอง กลุ่มที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน ไม่สำเร็จจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ซึ่งคัดกรองจากความซ้ำซ้อนรับมาตรการแล้วเหลือ สามแสน คน แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่ สาม กลุ่มเปราะบาง เช่น คนพิการ ผู้สูงอายุ และเด็กจำนวน หกจุดเก้า ล้านคน โดยการคัดกรองซ้ำซ้อนในการรับมาตรการจากรัฐ จาก สิบสาม ล้านคนจะได้รับ หนึ่งพัน บาทระยะเวลา สาม เดือนนะคะ สี่ กลุ่มที่ไม่ได้รับการดูแลจากประกันสังคมเนื่องจากจ่ายประกันสังคมไม่ครบ หก เดือนจำนวน หกจุดหก หมื่นคน กลุ่มนี้จะได้รับเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนนะคะและนี่ก็คือข่าวสารสำหรับวันนี้นะคะทางเราก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับพี่น้องหลายๆท่านและก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังข่าวสารถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารในทุกวันนะคะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ